อุ้ย โอ้ยโอ้ย อ่ะนี่จะเช็คแชร์กันนะ ไหน ไอ้เหลา มาครับ ไอ้โบด มาครับ โอ้ ไอ้แตงโม ไหนใครไหมว่าไอ้แตงโมไปไหนอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ครับ ไอ้แตงโม อืมไอ้ฟักทองที่ยังเนี่ยจะได้รามต่อจะได้ไปทำงานเออยังอันนึง เร็วหน่อยเร็ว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  จะไปทำงาน โทรมา รู้ครับ อ๋อ โอ้ผมจะรีบไปแล้วครับผม ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอเคครับครับ เฮ้ยเร็วเร็วจะต้องไปทำงาน เร็ว มาดึง อ่ะ เฮ้ยเร็ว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  ทนไหวแล้วเร็วเร็ว หนึ่งไปหนึ่งสิหนึ่ง เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาทีเนี่ยนอนนานหน่อยเนี่ย จริงครับผมว่า เราตอนแรกมันรอหรือเปล่าเดี๋ยวผม ต้องรอมันก่อน เดี๋ยวมันก็มาอีกแป๊บนึง เกิดกับ เร็วเร็วเร็วโอ้ยอย่าเข้าประตูดิแตงโมเย็นเย็นฉันใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จเหรอเร็ว เร็ว เร็ว แป๊บนึงเสร็จก็เสร็จแล้ว แป๊บนึง อืม เออแป๊บนึงแป๊บนึงเออเออเออ เออแป๊บนึงก็เสร็จแล้ว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวก็มา แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มา เออผมว่าไม่น่ามามั้งครับ โอ้ยกระทำไรเนี่ยหนึ่งโมเฮ้ยเร็วๆ ไปหนึ่งไปหนึ่ง เร็ว